พร้อมอีกสักนิดนะคะขอให้กิ่งเขาแก่อะไรสักหน่อยเดี๋ยวจะทำสาวอีกครั้งคือแบบตัดแต่งกิ่งนะคะอีกสักครั้งแล้วก็จะพากันไลฟ์ด้วยในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งนะเพื่อการขยายพันธุ์พืชนะคะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการขยายพันธุ์พืชนะก็เดี๋ยวใช้เป็นมัลเบอรี่ที่ฐานธรรมเนี่ยแหละค่ะในการที่จะ พาเรียนรู้ไปด้วยกันนะแต่ตอนนี้ดูเหมือนกิ่งเขายังอ่อนอยู่นะคะตายังเติบโตไม่สมบูรณ์นักพี่สมบูรณ์ก็บอกพี่สมบัติก็บอกมานะคะเพราะเนี่ยทำได้แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ไม่สมบูรณ์นักนะคะรออีกสักนิด แล้วเดี๋ยวจะพาเรียนรู้ไปด้วยกันส่วนใครที่สนใจก็อาจจะตามมาก็ได้ในวันที่เราประกาศออกไปนะคะ ช่วงนี้ใบเยอะมาก อยากตัดแต่งเหมือนกันแต่ว่าพี่สมบัติบอกมันยังไม่สมบูรณ์รอก่อนได้เลยนะ ส่วนใบเยอะๆแบบนี้ก็แบบคราวที่แล้วค่ะก็นำไปทำซีอิ๊วใบหม่อนสิคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากทำซีอิ๊วใบหม่อนนะคะแล้วแบบเอาไม่มีใบหม่อนหรืออะไรยังไงมาที่นี่ก็เด็ดได้เลยค่ะดีสิเป็นการช่วยเรานะคะในการเด็ดใบออกไปนะ เอาไปทำประโยชน์ค่ะเรายินดีอยู่แล้ว ให้เกิดประโยชน์นะคะนี่ค่ะใบหม่อนเพียบค่ะนะคะทำชาใบหม่อนก็ได้นะคะครูสาบอกไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้ว ตากแห้งทำชาได้นะ นี่นะเดี๋ยวเราพาเข้าตลาดกันเลยดีกว่านะ ก็วันนี้สบายๆค่ะฝนไม่ตกแดดไม่แรงนักนะ เมื่อเช้านี้อาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองก็มาเดินพร้อมครอบครัวค่ะ เดี๋ยวจะได้ลงภาพให้ดูนะ ส่วนตอนนี้ก็เดี๋ยวเราพาไปตรงไหนกันดีอ่ะอันนี้ ให้ดูผ่านๆไปนะอ่ะนี่มุมนี้มุมนี้ค่ะก็สำหรับใครที่ จะนำเป็นสายรัดพลาสติกกล่องนมนะคะมาบริจาคก็ยังรับอยู่นะคะก็มาที่มุมด้านหน้าตรงนี้ที่ฐานธรรมพระรามเก้านี้ได้เลยนะ อันนี้คุณบุญถมไหมถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะคะพืชผักอินทรีย์จะมีความหอมและหวานมีคุณภาพเต็มๆใช่เลยค่ะ เหมือนเขายังมีจุลินทรีย์อยู่เขายังมีชีวิตอยู่อะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะสัมผัสได้นะจากแตกต่างจากผักทั่วๆไปนะที่ใส่สารเคมีนะ คุณอัญชสาไหมฮะอัญชสาไหมฮะแวะไปซื้อกล้วยกับฟักทองมาแล้วค่ะเย่ คุณรำไพไหมฮะสวัสดีค่ะคุณเหมียวตามตามเย่ขอบคุณมากค่ะ อ๋อมีคำถามด้วยถ้าจะปลูกต้นไม้ควรเลือกปลูกช่วงเดือนไหนจริงๆได้ทุกช่วงนะเพราะว่าแต่ว่าขึ้นกับว่าเราปลูกพืชชนิดไหนนะเพราะพืชแต่ละชนิดเขาจะมีความเหมาะสมกับช่วงอากาศแตกต่างกัน อย่าง ช่วงหน้าฝนดูเหมือนถั่วเขาจะชอบพวกไม้ไม้เลื้อยอย่างเงี้ยจะชอบ แต่เดี๋ยวเราไปถามผู้รู้ถามกันก็ได้ค่ะนี่ นี่นะเพราะฉะนั้นมุมด้านหน้านี้ตั้งแต่เข้าตลาดมานี่เลยค่ะ อย่างแรกที่เจอเจออาจารย์ <laughs> เจออาจารย์โจรเจออาจารย์ยักษ์นะคะกับตรงนี้ค่ะคำพูดของท่านนะก็ปัจจุบันผู้ผลิตและผู้บริโภคถูกตัดขาดจากกันนะทำให้คนกลางเนี่ย เข้ามาเอาเปรียบ ดังนั้นการที่ผู้บริโภคเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับธุรกิจของชาวนาถือเป็นการเชื่อมต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งสิ่งนี้จะทำให้เรามีชีวิตที่สะอาดปลอดภัยขึ้น ผู้บริโภคกับผู้ผลิตเนี่ยจะผูกพันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและทำให้ชีวิตอยู่ได้อย่างยั่งยืน นะคะ ส่วนอาจารย์ยักษ์นะคะบอกว่า ทำธุรกิจเนี่ยคือการที่เรานำเอา หมายถึงการที่เราเนี่ยต้องเอาธรรมะเนี่ยไปควบคู่กับการผลิตอาหารให้มนุษย์นะ คนกินคนปลูกคนค้าขายและคนแปรรูปเนี่ยต้องมารู้จักกันแล้วก็มาคบกันเป็นญาติเป็นเพื่อนกัน แบบนี้แหละค่ะในรูปแบบตลาดนัดธรรมชาติแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่เรา ทำขึ้นมานะคะก็มาร่วมกันค่ะ ในการที่จะสร้างสังคมใหม่ไปด้วยกันนะคะสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันกันนะคะ แล้วก็ถ้าเรารู้จักกันเป็นญาติเป็นเพื่อนกันแล้วก็จะไม่เอาของไม่ดีให้กันนะ ตรงนี้ก็มีเมล็ดพันธุ์แจกฟรีนะคะอันนี้มาจากทางสวนพันพันพี่โจนค่ะจากทางแม่แตงเชียงใหม่นะคะก็สามารถหยิบไปได้ฟรีเลย นะคะก็เลือกดูนะตอนนี้ก็มีที่วางไว้อย่างเช่นก็ตรงนี้มีแตงไทยด้วยค่ะ แตงไทยงาขาว นะอันนี้ก็ฟักทองคังคกค่ะ นะ อ่าเซียอ่าเชียค่ะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นเอ่อ มะเขือเทศพันธุ์ กรีนซีบราไหมคะอ่า ข้าวโพดก็มีค่ะ นี่นะ มีอะไรอีก ถั่วค่ะอันนี้ถั่วพุ่ม นี่นะคะก็สามารถมาเลือกดูได้ค่ะ Green Oak Red Oak อันนี้ก็สลัด ค่ะแล้วก็ถ้าไม่แน่ใจต้นเป็นแบบไหนยังไงก็เรามีรูปภาพประกอบให้ค่ะก็เปิดดูได้ค่ะเหมาะกับบ้านฉันไหมยังไงนะคะ อืม คุณสายไหมคะบอกว่าเห็นแล้วอยากกลับบ้านมากกอไก่เยอะแยะเลย <laughs> มาอยู่ไกลเหลือเกิน <laughs> มาถึงบ้านหรืออะไรคะบ้านอยู่ไกลเหรอ หรือตัวอยู่ไกลจากบ้านคะ <laughs> นี่ค่ะแล้วก็วันนี้ค่ะเรามีนี่มาด้วยเอ่อ ชายาค่ะอันนี้เดี๋ยวตัดมาจากต้นที่บ้านค่ะก็แบ่งกันไปปลูกได้เลยนะคะก็แค่ นี่ค่ะ นำก้านปักลงดินค่ะ ปลูกครั้งเดียวกินได้ตลอดชีวิตค่ะ นะโตง่ายมากปลูกง่ายมากนะคะ หน้าตาเป็นแบบไหนก็ใบเขาคล้ายๆมะละกอค่ะก็เลยเรียกกันว่ามะละกอกินใบหนึ่งละเรียกว่าชายาหนึ่งละชัยยาก็มีนะคะน้าเม็กซิกันก็ใช่ค่ะคือพืชชนิดชนิดเดียวกันนะคะเป็นพืชตระกูลยางนะคะการจะกินเนี่ยก็ต้องทำให้สุกนะ แล้วก็กินแบบคะน้าเลยจริงๆก็คือเนี่ยค่ะกินได้ทั้ง กิ่งก้านใบนะคะ แล้วก็เราก็ลอกเนี่ยลอกเปลือกออกเหมือนคะน้าค่ะ นี่เขาเรียกคะน้าเม็กซิกันนะ อันนี้นำกิ่งไปปักไปปลูกได้เลย ปลูกครั้งเดียวกินได้ตลอดชีวิตจริงๆปลูกง่ายด้วยนะ หรือถ้าตรงนี้หมดเนี่ยในตลาดเขามีขายก็ซื้อไปทำอาหารแล้วก็เอากิ่งแก่ๆนี่ค่ะปักลงดิน นะซื้อครั้งเดียว กินได้ตลอดชีวิตเหมือนกัน <laughs> ก็คือซื้อแล้วก็นำกิ่งนั้นไปปลูกด้วยค่ะนะเป็นการเก็บพันธุ์พวกนี้ไว้นะส่งต่อกันเป็นมรดกให้ลูกให้หลานเราได้รู้จักกับเนี่ยแหละค่ะ คะน้าเม็กซิกันชายาหรือชายาหรือมะละกอกินใบให้รู้จักมากขึ้นและแต่ก่อนหน้าจะส่งต่อมรดกลูกหลานนะตัวเราเองเนี่ยค่ะได้กินก่อนใครเลยค่ะนะ กินผักที่ปลูกกินเองมันแหมชื่นใจภูมิใจมากนะคะ อ่ะนี่ค่ะก็มุมนี้นะก็อย่าลืมนะเช่นเช่นเคยอย่าลืมล้างมือด้วยนะมีเจลล้างมืออยู่ด้านหน้านะคะแล้วก็ใครที่แนะนำพกถุงพกกระเป๋าผ้ามาดีมากเลยแต่ถ้าลืมนะคะไม่มีก็หยิบมุมนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะแล้วเราก็จะเจอกับเนี่ยพืชผักผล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 ิตนะคะขออภัยลิ้นรัวลิ้นพันกัน พืชผักผลผลิตนะคะที่มาจากเพื่อนพี่น้องคนปลูกเรานะคะที่เชียงใหม่ยโสธรบุรีรัมย์ ชุมพรนะคะก็จะส่งมาไม่ว่าจะหน่อไม้นะคะรอบนี้กล้วยไข่กล้วยน้ำว้าอ๋อน่านด้วยนะคะ แหมแม่ทัพกุลเรานะคะแม่ทัพกุลปัญญาวงศ์พี่กุลนะคะก็ ถึงแม้งานจะยุ่งงานเพื่อสังคมนี่ค่อนข้างยุ่งเหมือนกันนะคะในการที่จะแบบ เราจะเห็นโครงการแบบจอบเปลี่ยนน่านนะคะได้ยินอยู่บ่อยๆนะคะก็ค่อนข้างมีภารกิจเยอะแต่ว่าก็เนี่ยค่ะมีพืชผักผลผลิตในสวนตัวเองนะคะก็นอกจากกินเองก็จะแบ่งปันมาให้พวกเราเนี่ยได้กินไปด้วยกันเช่นกันนะคะ มีเวลาเก็บผักน้อยค่ะคือผลผลิตนี่เต็มสวนเลยค่ะแต่ หาคนช่วยเก็บได้น้อยแล้วก็มีเวลาเก็บน้อยก็มีส่งมาบางส่วนค่ะ นะนี่ก็พวกมะนาวนี่ก็ มาเลือกดูได้เลยนะคะมะนาวมะกรูดข้าวโพดนะ รอบนี้ก็ ผักอาจจะน้อยลงบ้างนะเพราะดีว่าทางฐานธรรมสัมปตองตอนนี้มีอบรมกันอยู่นะคะ อบรมสี่วันสามคืนนะคะอบรมเรื่อง เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องการพึ่งตนเองการทำบ้านดินต่างๆที่เราจะเห็นรายละเอียดอยู่ในหน้าเพจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องนำพืชผักที่ปลูกเองในฐานธรรมสัมปตองส่วนหนึ่งกับพี่น้องคนปลูกบางส่วนที่เข้าไปร่วมในการ จัดคอร์สครั้งนี้เนี่ยก็ นำพืชผักเข้าไปร่วมด้วยให้คนที่มาอบรมได้กินพืชผักที่ปลูกเองแล้วไม่ใช่สารเคมีนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะร่อยหรอลงสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ยังมีอยู่ประมาณนี้เลยค่ะนะคะ ใบเหลียงยังมาอยู่นะคะจากชุมพรนะคะรอบนี้สี่สิบกรัมค่ะนะ นี่ก็ผักปลังอ่ะปลังแดงปลังเขียวนะคะนี่ก็ชายาที่เมื่อกี้เราให้ดูนะคะ นี่นะ พริกกุ้ยช่ายนะอันนี้ก็ใบเหลียงนะใบเหลียงจะผัดไข่จะเป็นต้มกะทิได้เลยนะคะ คุณสายใช่ไหมบอกว่าอยากไปอบรมไปค่ะมีทุกเดือนค่ะประมาณเดือนละครั้งก็เนี่ยค่ะประมาณช่วงปลายปลายเดือนค่ะดูติดตามที่หน้าเพจไว้นะคะรอบนี้ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรรอบหน้ามีค่ะพฤศจิกาธันวายังมีค่ะ จะได้พบอาจารย์โจนด้วยแล้วก็ได้ข้อคิดความรู้ต่างๆนะ กลับไป อ๋อคุณสาคุณทรายอ่ะเรียกชื่อผิดมาตั้งนานคุณทราย